สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยของวันที่ 2 เดือน 5 2564 มาแบ่งปันค่ะ ก่อนที่จะไปชมเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ แนวทางหวยรัฐบาลไทยของวันที่ 2 เดือน 5 3 ตัวตรงโต๊ด เราให้ 2 40 แล้วก็ 460 628 840 680 684 ค่ะ สองตัวบนล่างก็จะมี 40 82 26 48 60 24 80 59 68 ค่ะ อันนี้แอดมินชอบนะคะเพื่อนๆจ๋า ชอบเป็นพิเศษค่ะ ย้ำนะคะ เป็นแค่แนวทางค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ให้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ